สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสาธุ 99 และคำทำนายเรื่องการงาน การเงินและความรักในเดือนมกราคม 2566 ของลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน และที่สำคัญท้ายคลิปของเรามีวันสุดปังเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆชาวสิงห์ด้วยนะคะ ก่อนจะเริ่มคุยดวงกันวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวันสุดปังและเตรียมตัวรับมือกันอย่างเต็มคาราเบล เพื่อความปังทั้งปีกันเลยจ้า เรื่องการงานและการเงิน ในเดือนนี้เพื่อนๆชาวสิงห์จะมีความปังในธุรกิจการงานให้ได้ชื่นใจ จะมีโอกาสสานต่องานที่คั่งค้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วให้เสร็จสิ้น แต่เพื่อนๆยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มาก เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการกอบโกยชื่อเสียงและเงินทองของเพื่อนๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่ทำงานประจำงานก็จะเข้าตาหัวหน้าจนอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันได้ไม่ยาก ส่วนเพื่อนๆที่ทำธุรกิจก็จะมีโอกาสได้ขยายงาน โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกแบบ ความงาม หรือพวกงานที่ใช้ความครีเอทีฟต่างๆ ในช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆต้องขยายธุรกิจอะไรก็ตาม ควรที่จะปรึกษาและขอคำแนะนำจากผู้รู้ รับรองว่าธุรกิจของเพื่อนๆจะปังไม่ไหวอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจบใหม่และยังหางานทำอยู่ ก็ขอให้พยายามกันต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ขอเพียงแค่ไม่หยุดทำยังไงต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ ในช่วงต้นเดือนนี้เพื่อนๆชาวสิงห์อาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจในเรื่องงานอยู่บ้าง ค่อยๆแก้ ค่อยๆทำกันไปนะคะ แต่ยังไงก็ตาม เพื่อนๆควรจะหลีกเลี่ยงการขัดแย้งกับคนรอบข้าง เพราะว่าอริและศัตรูมีอยู่รอบตัวจริงๆค่ะ ทั้งที่ปิดหน้าและเปิดเผยหน้า จะคอยมีเข้ามาขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าได้ไว้ใจหรือเชื่อใครเต็ม 100% นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคดีความหรือต้องขึ้นศาลฟ้องร้องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรในช่วงนี้ อาจจะไม่ส่งผลดีต่อเพื่อนๆเท่าไหร่นักค่ะ เรื่องการเงินในเดือนนี้เพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายให้มากเป็นพิเศษ เพื่อนๆจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่มากขึ้นในเดือนนี้ ไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ โอกาสที่จะได้คืนถือว่าเป็นศูนย์เลยค่ะ และเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่เพื่อนๆจะลงทุนในตลาดหุ้นหรือตลาดเก็งกำไรอะไร มันเสี่ยงเกินไปสำหรับเพื่อนๆในเดือนนี้ค่ะ เรื่องความรักในเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่เพื่อนๆชาวสิงห์จะแฮปปี้เรื่องความรักได้สำหรับเพื่อนๆที่มีคนรักก็จะมีเรื่องให้ตีกันตลอดเวลา อาจจะต้องมีการเว้นวรรคเว้นระยะความสัมพันธ์บ้าง เพราะยิ่งใกล้ก็จะยิ่งแย่ และไม่ควรที่จะใช้อารมณ์และคำพูดที่ทิ่มแทงกัน มันจะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดและกำลังตกหลุมรักใครสักคนอยู่ ช่วงเดือนนี้ เพื่อนๆยังควรที่จะเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้ให้มิดก่อน มิเช่นนั้น เพื่อนๆอาจจะโป๊ะโดนปฏิเสธก็เป็นได้ค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญของคลิปนี้ก็คือช่วงวันสุดปังนำโชคค่ะ พร้อมนะคะ วันสุดปังนำโชคด้านการงานคือวันที่ 6 18 21 และ 25 มกราคม วันสุดปังนำโชคสำหรับการเงินก็คือวันที่ 6 16 20 และ 22 ส่วนวันสุดปังนำโชคสำหรับความรักก็คือวันที่ 5 15 23 และ 24 มกราคมค่ะ โชคดีนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆติดตามสรุปดวง 2566 ของราศีอื่น รวมทั้งสรุปดวง 12 ราศีรายเดือนได้ในคลิปต่อไป เพื่อเตรียมตัวปังตลอดทั้งปี เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็แวะเข้ามาเม้าท์มอยพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งให้กำลังใจและติชมเพื่อการพัฒนาต่อไปของช่องสาธุ 99 สุดท้ายนี้ขอบอกว่าใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้ปังทั้งปี สาธุ 99 จ้า